บ้านไหนที่ไม่เคยเห็นแผ่นทำความร้อนของเครื่องชงนมอย่าชะล่าใจนะหน้าตาก็เหมือนเครื่องล้างขวดนมเครื่องอบนึ่งฆ่าเชื้อปกติเลยค่ะแล้วถ้าเราใช้ไปนานๆโดยที่เราไม่ทำความสะอาดมันก็จะเป็นแบบนี้แม่จะมาสอนวิธีการทำความสะอาดคราบตะกันตะกอนง่ายๆเพียงแค่ใช้น้ำส้มสายชูใช่ละจ้ะอย่างแรกเลยเครื่องชงนมเนี่ยเขาจะมีน้ำขังอยู่ด้านในใช่ไหมกดน้ำออกมาให้หมดก่อนค่ะกดออกมาจนกว่าจะไม่มีน้ำหยดออกมาเลยหลังจากนั้นนะคะแม่เทน้ำส้มสายชู
นะคะ วันนี้ และ
400 ml และน้ำเปล่า 400 ml ผสมลงไปในถังด้านหลังหลังจากนั้นให้ตัวเครื่องทำความร้อนสักครู่หนึ่งค่ะทิ้งไว้สักประมาณ 5 นาทีคุณแม่ก็กดปริมาณน้ำได้เลยนะคะแล้วก็กดน้ำออกมาแบบนี้แต่ถ้าใครมีนมอยู่ในถังก็แนะนำว่าให้เอานมออกก่อนในส่วนของตัวเครื่องมินิเนี่ยเขาจะกดแต่น้ำไม่ได้แต่ว่าถ้าเป็นเครื่องใหญ่เนี่ยเขาจะกดแต่น้ำได้ก็เอานมออกก่อนเนาะเวลาที่จะทำความสะอาดก็คือกดน้ำปล่อยลงมาแบบนี้เลยค่ะให้น้ำส้มสายชูคือทำความสะอาดให้ไม่ว่าจะเป็นตัวกรองตัวแผ่นทำความร้อนที่เป็นคราบตะกันตะกอนทำความสะอาดทุกๆ1เดือนหรือว่าบ่อยครั้งตามที่แม่ต้องการได้เลย2อาทิตย์ทีนึงก็ได้ไม่ให้เกิดคราบตะกันตะกอนแบบนี้คือในน้ำมันมีแร่ธาตุอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นน้ำก๊อกน้ำกินน้ำใช้ไปนานๆเวลาแผ่นทำความร้อนเนี่ยเขาทำงานนะเขาก็จะเป็นคราบตะกันแบบนี้ได้มันทำความสะอาดด้วยนะคะแม่ๆใครสงสัยข้อมูลหรือว่ารายละเอียดตรงไหนสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะแม่จะมาทำคลิปรีวิวแบบนี้แล้วก็สาธิตการใช้งานบ้านไหนมีเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีแผ่นทำความร้อนแบบนี้แนะนำว่าให้ทำความสะอาดบ่อยๆนะคะไม่งั้นลูกอาจจะเป็นนิ่วได้นะเครื่องอบนึ่งฆ่าเชื้อก็ควรจะทำด้วยนะคะ
แล้ว นะ นะคะ และกด เราควร เพื่อไม่ ขวด ได้ เดี๋ยวคะ ให้ค่ะ